สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้นกล้าบ้าบอลวันนี้ก็จะมาคุยกันนะครับหลังเกมในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับเป็นรอบที่สองในโซนเอเชียนะครับคู่นี้เป็นคู่ในกลุ่ม C เกาหลีใต้นะครับวันนี้เปิดบ้านเสมอทีมชาติไทยไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับโดยครึ่งแรกเนี่ยนำไปก่อนจากซอนเฮงมินแต่ครึ่งหลังนะครับทีมชาติไทยเนี่ยได้ที่เด็ดจากตัวสำรองอย่างศุภณัฏฐ์เหมือนตาลงมาแล้วก็ซัดประตูตีเสมอและทำให้จบเกมวันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมจบด้วยผลเสมอไปเป็นหนึ่งแต้มใหญ่ของทีมชาติไทยนะครับรายละเอียดเกมวันนี้เรามีอะไรกันบ้างเราไม่รอช้ามาดูกันเลยดีกว่านะครับสิบเอ็ดตัวจริงวันนี้ฝั่งเกาหลีใต้มาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูโจฮยองวูคนหลังสี่คนมีคิมยองวอนจับคู่คิมมินแจแบ็กซ้ายคิมจินซูแบ็กขวาโซฮยองวูกองกลางสามคนมีวังอินบอมลีแจซุงแล้วก็ปักซองโฮส่วนสามประสานเกมลุกมินเคียวจูจองวูยองแล้วก็ซอนเฮงมินนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยก็เป็นชุดที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนเดิมเลยนะครับเกาหลีใต้เนี่ยโดยเปลี่ยนโค้ชเรียบร้อยจากเจอร์เกนคริสแมนหลังจากผลงานไม่ดีในศึกเอเชียนคัพที่ผ่านมานะครับวันนี้เนี่ยใช้โค้ชรักษาการเป็นเกาหลีใต้ไปก่อนนะครับชื่อซอนฮองวังนะครับถือว่าเป็นโค้ชที่เป็นแบบแนวผู้ช่วยอะไรเงี้ยนะครับที่อยู่ในของเขาอยู่แล้วนะครับก็มารับงานตรงนี้ชั่วคราวส่วนถ้าพูดถึงคนที่ขาดไปในวันนี้ของเกาหลีใต้นะครับหลักๆเลยก็คือวังฮีชานนะครับเป็นกองหน้าจากวูลแฮมตันเจ็บไม่ติดมาในชื่อชุดนี้นะครับเนี่ยเป็นตัวหลักๆที่ขาดไปหนึ่งแล้วก็อีกสองคนนะครับที่มีปัญหากันในแคมป์นะครับต้องบอกว่าสถานการณ์ก่อนเกมเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุกคึกคุกกลุ่มกลุ่นอยู่ก็ว่าได้นะครับสำหรับพวกเขาเนื่องจากว่าซอนเฮงมินดีคังอินนะครับอย่างที่รู้กันก็คือมีข่าวทะเลาะกันในแคมป์อะไรเงี้ยตั้งแต่เอเชียนคัพแล้วนะครับทำให้วันนี้เนี่ยคังอินก็เลยยังไม่ได้ลงในสิบเอ็ดตัวจริงนะครับอยู่ในมานั่งสำรองไปแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ก็คือโชกือซองนะครับเป็นกองหน้าที่ถือว่าฟอร์มดังตอนบอลโลกนะครับที่หล่อๆหน่อยใส่เบอร์เก้านะครับวันนี้ก็อยู่ในมานั่งสำรองเช่นกันนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของฟอร์มในเอเชียนคัพที่ผ่านมาที่ก็ไม่ดีด้วยเช่นกันนะครับเลยอยู่ในมานั่งสำรองถือว่าขาดหลักๆไปเนี่ยสามคนนะครับสำหรับพวกเขานอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นชุดเดิมๆที่เป็นกลุ่มชุดใหญ่ที่มาจากยุโรปเลยแบบนี้นะครับก็ลงกันครบครันเหมือนเดิมเลยส่วนทางฝั่งทีมชาติไทยกันบ้างนะครับมาวันนี้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูปฏิวัติคำไหมหลังสี่คนมีพันษาเหมวิบูลย์จับคู่สุพรรณทองสงแบ็กซ้ายธีรทรบุญมาทันแบ็กขวานิโคลัสมิเกลสันกองกลางสามคนมีวีรเทพป้อมพันธ์จับคู่พีรดลฉ่ำรัศมีกองกลางตรุกชนาทิพย์สงกสินปีกซ้ายสุภโชคสารชาติปีกขวาเจริญศักดิ์วงกรส่วนศูนย์หน้าตัวเป้าสุภชัยใจเด็ดนะครับถือว่าวันนี้เนี่ย ก็เป็นชุดโครงเดิมๆของทางอิชิอินะครับที่ใช้มาในช่วงเอเชียนคัพที่ผ่านมานี้เลยก็เซนเตอร์เนี่ยอาจจะเซอร์ไพรส์หน่อยวันนี้นะครับปกติจะเป็นเอเลียสดอลเลาะแต่วันนี้เนี่ยใช้สุพรรณทองสงออกสตาร์ทก่อนนะครับก็ตรงนี้เซอร์ไพรส์หนึ่งส่วนอีกหนึ่งตรงตำแหน่งข้างหน้าเนี่ยก็คือชนาทิพย์นะครับที่เอเชียนคัพมีอาการบาดเจ็บวันนี้เนี่ยได้ comeback สู่ตัวจริงอีกครั้งหนึ่งนะครับส่วน โหนี่จะบอกว่าเซอร์ไพรส์ไหมก็นิดนึงนะครับที่หลุดไปเนี่ยจะเป็นทางศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับปีกขวาหลุดจากตำแหน่งตรงนี้ไปแล้วเป็นเจริญศักดิ์ลงแทนนะครับก็คิดว่าจะเป็นเรื่องของ plan นะครับที่เก็บไว้ก่อนแล้วให้เจริญศักดิ์มาใช้พละกำลังเล่นไปในช่วงแรกๆนะครับส่วนในช่วงเอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าเป็นตำแหน่งชนาธิปที่คนลงมาแทนเนี่ยจะเป็นพวกบดินทร์ผาลาอะไรเงี้ยนะครับที่เล่นปีกซ้ายแล้วสุภโชคเล่นหน้าต่ำวันนี้ก็ถือว่าอยู่ในม้างสำรองไปนะครับพวกบดินทร์ผาลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับคนอื่นๆที่พอจะเปลี่ยนเกมได้ก็จะมีพวกสารัตนะครับที่อาจจะลงมาเป็นพละกำลังในช่วงท้ายอะไรแบบนี้ได้นะครับรวมไปถึงปรเมศนะครับที่มาจากเมืองทองเนี่ยก็เป็นตัวพลิกเกมของไทยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับรูปเกมในวันนี้นะครับเริ่มเกมมาประมาณช่วง สิบห้า นาทีแรกเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทีมชาติไทยเนี่ยทำได้ดีกว่านะครับฉวยโอกาสจากความผิดพลาดที่เกาหลีใต้ช่วงแรกเนี่ยมีมากกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับไทยเนี่ยโอกาสช่วง สิบห้า นาทีแรกก็จะไม่ผิดในประมาณ สาม ครั้งเลยนะครับซึ่งในหนึ่งครั้งนั้นเนี่ยส่งผลให้ยองวูนะครับผู้รักษาประตูเนี่ยต้องเซฟหนักๆไปหนึ่งทีในประมาณนาทีที่แปดจากลูกยิงของสุภชัยนะครับถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับของไทยในวันนี้ซึ่งทางเกาหลีใต้เนี่ยก็ต้องบอกว่าพวกเขาดูเหมือนจะเล่นเก่งๆกันทุกคนนะครับในช่วงแรกบวกกับความกดดันอะไรต่างๆเนี่ยก็มีส่วนไม่มากก็น้อยทีเดียวนะครับที่เรื่องแคมป์แตกที่ เอเชียนคัพที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็หลังจากผ่านช่วงประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีที่ผมพูดไปตรงนี้แล้วนะครับก็ดูจะเป็นเกมที่เกาหลีใต้เนี่ยเริ่มจะกลับสู่จังหวะของตัวเองได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับตามจังหวะมาเลยก็เริ่มครองบอลได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยขึงเกมได้ดีจนมาบดได้หนักเนี่ยประมาณในช่วง สามสิบ นาทีเป็นต้นไปเนี่ยนะครับที่เริ่มจะเป็นวันเวและเกมของเกาหลีใต้รัวๆเลยนะครับก็ต้องบอกว่าพอเป็นช่วงท้ายๆของครึ่งแรกแล้วเนี่ยทีมชาติไทยดูจะเริ่มเป๋ตามสูตรเลยนะครับไทยเวลาเจอที่ทีมที่มีพละกำลังอะไรแบบนี้มากๆนะครับหรือว่าโดนบอมมาจากหรือเกมลุกที่มาจากทุกทิศทุกทางอะไรแบบนี้นะครับแต่เริ่มมีความแกว่งหรือเป๋บ้างอะไรแบบนี้นะครับแม้จะรับได้ดีในช่วงเวลาหนึ่งในยุคของอิชิอิในช่วงที่ตั้งแต่เอเชียนคัพเป็นต้นมานะครับเกมรับแล้วก็พัฒนามามากขึ้นแต่ก็ยังแกว่งอะไรแบบนี้อยู่นะครับซึ่งถือว่าโอกาสที่เกาหลีใต้พอเริ่มบดได้เนี่ยเขามีโอกาสเนื้อๆสองครั้งนะครับที่ได้ยิงแล้วปฏิวัติเนี่ยต้องได้เซฟนะครับถือว่ามีอินบอมเนี่ยยิงไกลด้วยซ้ายไปประมาณนาทีสิบเก้าครั้งหนึ่งแล้วก็ อีกหนึ่งครั้งเนี่ยเป็นนาทีสามสิบนะครับซอนเฮงมินปั่นฟรีคิกตรงนี้ก็เซฟไว้ได้อีกหนึ่งนะครับถือว่าเป็นสองเซฟสำคัญในช่วงครึ่งเวลาแรกไป สุดแล้ว สุดท้ายแล้วนะครับจนแล้วจนรอดเนี่ย ไทยเนี่ยเวลาโดนแบบบดเยอะๆอะไรเงี้ยนะครับก็ต้านไม่อยู่จริงๆนะครับมาเสียประตูเนี่ยเป็นในช่วงนาทีที่สี่สิบสองนะครับเป็นบอลขึ้นจากทางฝั่งซ้ายเป็นทางบอลพวกเขาเนี่ยแหละครับมาตามทางเรื่อยๆเลยนะครับบอลจังหวะสุดท้ายที่เปิดมาเนี่ยเป็นอีแจซุงนะครับที่คัตแบ็กกลับมาแล้วเป็นซอนฮึงมินนะครับที่อยู่ทุกที่ถูกเวลาเลยตรงนี้นะครับก็ได้ยิงเล่นทางเข้าไปปฏิวัติลูกนี้หมดสิทธิ์เซฟนะครับทำให้เกาหลีใต้ ขึ้นนำในวันนี้หนึ่งประตูต่อศูนย์คลายความกดดันไปได้ก่อนสำหรับพวกเขานะครับลูกนี้สำหรับทีมชาติไทยเนี่ยต้องบอกว่าเกมก็ตามสภาพไปนะครับเจอผู้เล่นคุณภาพสูงอย่างซอนแล้วก็ถ้าพูดถึงคนพลาดเนี่ยก็ต้องเป็นกาบขวารวมไปถึงเซนเตอร์นะครับทางมิเกลสันเนี่ยก็สุดจะต้านทานในการรับมือบอลเร็วแบบนี้ทางนี้นะครับส่วนคนที่พลาดอีกหนึ่งก็จะเป็นสุพรรณนะครับตรงนี้ที่ถือว่าหลุดตำแหน่งแบบถือว่าไม่มีเชิงเลยนะครับในการที่ซอนหลุดมาตรงนี้เนี่ยพลาดเต็มๆนะครับก็รับกันไปคนละครึ่งนะครับตรงนี้ก็แปลว่าจบครึ่งแรกไปนะครับทีมชาติไทยก็เป็นฝ่ายตามหลังนะครับเกาหลีใต้นำที่สกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับส่วนเกมในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับลงมาเนี่ยต้องบอกว่าเกมยังคงลักษณะเหมือนเดิมเลยที่เป็นช่วงทางเกาหลีใต้เนี่ยต่อยอดโมเมนตัมตัวเองมาจากท้ายครึ่งแรกได้ดีนะครับที่พวกเขาครองบอลเขินเกมใส่ไทยได้ซึ่งลงมาเนี่ยพวกเขาก็ยังทำแบบนั้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ลงมาเนี่ยใช้เวลาไปเจ็ดนาทีเนี่ยมีโอกาสเสียวครั้งหนึ่งเลยคือนาทีห้าสิบสองนะครับ จองวูยองนะครับหลุดมาแล้วก็ยิงชนคานไปนะครับโดนปลายมือของปฏิวัติคำใหม่ด้วยลูกนี้ถือว่าได้เสียวเลยนะครับสำหรับทางพวกเขาแล้วก็หลังจากนั้นนะครับถือว่าเล่นไปเรื่อยๆแล้วก็ เริ่มจะดูตันๆทั้งสองทีมไปนะครับทางเราเนี่ยก็เห็นเกมไม่ดีขึ้นเลยนะครับเลยมีการเปลี่ยนตัวในชุดแรกส่งทางศุภณัฏฐ์เหมือนตานะครับลงมาแทนเจริญศักดิ์วงกรเราออกโดยการแก้เกมก่อนเลยประมาณนาทีที่ห้าสิบเก้านะครับก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งของเกมพอดีนะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่า ใช้เวลาประมาณสามนาทีนะครับเราถือว่าได้เรื่องเลยนะครับจากบอลเนี่ยที่ถือว่าเป็นจังหวะจากบอลทุ่มมานะครับทีมชาติไทยเนี่ยแล้วเล่นบอลแบบน้อยจังหวะนะครับคลุกคลิกคลุกคลิกไปมาอยู่ดีเนี่ยบอลก็ไปถึงข้างหน้าเฉยเลยนะครับเป็นสุภโชคอะไรนะครับที่ชิ่งกันไปชิ่งกันมา แล้วสุดท้ายเนี่ยบอลไปถึงศุภณัฏฐ์เหมือนตาที่เพิ่งลงมานะครับตัวสำรองได้ยิงเข้าไปนะครับตรงนี้ทำให้ไทยตีเสมอแบบถือว่าไม่คาดคิดเลยนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ต้องชมอิชิอิเลยนะครับที่เลือกส่งหมากนี้มาเนี่ยถือว่าถูกจังหวะพอดีนะครับศุภณัฏฐ์ลงมาแล้วยิงเลยทันทีนะครับซึ่งก็ทำทำให้ตรงนี้นะโยนความกดดันกลับไปที่เกาหลีใต้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยหลังจากผ่านช่วงแรกของครึ่งหลังมาแล้วเนี่ยเกมก็ดูจะ drop ๆลงไปเหมือนกันนะครับทำให้พวกเขาเนี่ยพอโดนตรงนี้ปุ๊บก็แก้เกมเช่นกันนะครับโดยหมากแรกของเขาเปลี่ยนสองเลยส่งลีคังอินนะครับกองกองกลางจากปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ถือว่ามีปัญหากระซอนเนี่ยแหละครับถือว่าต้องใช้แล้วนะครับมาถึงจุดนี้ก็ลงมาแทนจองวูยองนะครับตรงปีกขวาส่วนอีกหนึ่งคนเนี่ยมีฮองฮยองซอกนะครับเป็นกองกลางจาก ทางลีกเบลเยียมนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะขับบรูซนะครับเนี่ยก็ลงมาแทน คิม เคียวมินจูนะครับเป็นแบ็กซ้ายก็ถือว่าเอากองกลางลงมาช่วยนะครับเนี่ยก็พยายามจะปรับเปลี่ยนอะไรสำหรับโค้ชเขานะครับซึ่งต้องบอกว่าการลงมาของคังอินเนี่ย ก็สร้างความอันตรายให้กับเกมรุกแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยลักษณะการเล่นของเขาเนี่ย ก็ตอนแรกๆเนี่ยจะอยู่ทางขวาไปส่วนใหญ่นะครับถือว่าเล่นงานทางธีราทรได้ค่อนข้างที่จะเอาเรื่องเลยนะครับธีราทรเนี่ยถือว่าด้วยพละกำลังที่อายุอานามมากขึ้นเนี่ยครึ่งหลังวันนี้ดูจะ drop ๆไปพอสมควรเลยนะครับบวกกับความสามารถเฉพาะตัวที่สูงไปแล้วของคังอินนะครับวันนี้ถือว่าค่อนข้างเล่นงานได้ดีเลยแล้วก็พอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยคังอินต้องบอกว่าเขาไม่ใช่อยู่แค่ทางขวานะครับเหมือนจะขยับมาตรงกลางแล้วก็ไปทางซ้ายด้วยนะครับไปไปมาๆเนี่ยเหมือนเป็นตัวฟรีเลยจากคังอินเรียกว่าสร้างความถือว่าทรมานให้กับทีมชาติไทยในแผงหลังพอสมควรเลยนะครับในการเปลี่ยนชุดนี้ลงมาเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้เกมรุกพวกเขาหลากหลายแต่ก็ยังชมนะครับที่เราเนี่ยเอาอยู่ในหลายจังหวะรวมถึงมีโชคช่วยอะไรด้วยนะครับที่บอลเขาเนี่ย ถือว่าความคมเนี่ยไม่ค่อยดีด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยยิงไปก็โอกาสเปลืองแล้วก็ติด ออกนิดออกหน่อยอะไรแบบนี้นะครับเลยรอดพ้นไปในหลายครั้งนะครับ ส่วนพอตรงนี้ไม่ได้ปุ๊บเพิ่มนะครับเขาก็มีการแก้หนึ่งชุดของเขาก็คือส่ง อีกหนึ่งทีเด็ดที่ผมบอกไปในช่วงสิบเอ็ดตัวจริงนะครับก็คือโชกือซองกองหน้าเบอร์เก้านะครับที่เป็นตัวทีเด็ดตอนบอลโลกเนี่ยลงมาเป็นตัว อีกหนึ่งนะครับที่ลงมาอันตรายแล้วก็มีลีมงแจนะครับถือว่าเป็นแบ็กซ้ายจากอุนซันฮุนไดนะครับเอามาเติมเกมบุกแทนคิมจินซูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคน ที่ลงมานะครับ ส่วนทางฝั่งไทยเนี่ยก็มีธีราทรเนี่ยแหละครับที่ไปเจ็บในช่วงท้ายประมาณหกนาทีสุดท้ายของเกมนะครับต้องเปลี่ยนตัวออกแล้วสุพนันลงมาเล่นแทนในช่วงเวลาที่เหลือเนี่ยก็ยกมิเกลสันไปซ้ายแล้วก็มีสารัตลงมาแทนชนาทิพย์นะครับเพื่อแพ็กแดนกลางนาทีที่เก้าสิบ ซึ่งต้องบอกว่า ในช่วงท้ายๆเกมนะครับประมาณห้านาทีสุดท้ายเนี่ยเป็นช่วงที่ต้องบอกว่าไทยเนี่ยเกือบจะโดนน็อกเหมือนกันนะครับเพราะว่ามีโอกาสจะๆของเกาหลีใต้สามครั้งเลยนะครับที่ถือว่ายิงจาก open play หนึ่งครั้งเตะมุมหนึ่งครั้งแล้วก็มีช่วงนาทีเก้าสิบเนี่ยที่ยิงหลุดเสาไปครั้งหนึ่งนะครับซึ่งก็ ถือว่าได้ปฏิวัติคำใหม่เนี่ยเซฟช่วยไว้สองครั้งเลยนะครับสำคัญมากๆแล้วก็หลุดเสาเนี่ยก็ต้องบอกว่านิดเดียวจริงๆนะครับที่ซังโฮเนี่ยยิงออกไปก็เป็นว่าพอพ้นจากสามจังหวะนี้เนี่ย เราก็รอดอันตรายไปนะครับเกาหลีใต้ก็สร้างสรรค์โอกาสที่น่ากลัวเพิ่มเติมมาไม่ได้อีกเลยนะครับเป็นว่าจบเกมเรายันอยู่นะครับเกาหลีใต้ก็เปิดบ้านเสมอกับไทยไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ สรุปสิ่งที่ได้จบเกมวันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าถ้าพูดโดยภาพรวมเนี่ยก็เป็นเกมที่เกาหลีใต้เนี่ยค่อนข้างที่จะดูดีกว่านะครับในแง่การครองบอลเนี่ยก็ดีกว่าจริงๆนะครับเป็นสไตล์พวกเขาตามมาตรฐานเลยแต่สิ่งที่ขาดไปวันนี้พวกเขานะครับก็คือเกมบุกเนี่ยขาดความคมเหมือนเดิมเลยนะครับ แล้วก็ในช่วงหลังเนี่ยเหมือนกับว่าการที่เจอร์เก้นคลินส์มันให้มาเล่นในระบบของเขาก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยใช้ความสามารถเฉพาะตัวเลี้ยงกันเองนะครับอะไรแบบนี้ ก็ดูจะทำให้รากฐานในการเล่นเป็นระบบของเขาเนี่ยไม่มีความแน่นหนามากพอนะครับอย่างวันนี้เนี่ยชัดเจนเลยว่าพอมันเริ่มจะตันๆไปนะครับการเล่นแบบสไตล์ที่ให้เรานึกออกในแบบญี่ปุ่นอะไรเงี้ยนะครับบอลที่ชิ่งกันไปชิ่งกันมาอย่างเงี้ยค่อนข้างเห็นได้น้อยจากเกาหลีนะครับแม้จะมีการเปลี่ยนโค้ชแล้วก็ตามก็เนี่ยแหละครับที่เกิดจากรากฐานที่ไม่ดีนะครับที่วางมาจากเกอร์เกนคริสมันที่คุมมาในชุดก่อนเนี่ยก็มาแสดงให้เห็นอยู่ในเกมนี้ยังไม่หายไปไหนนะครับ บวกกับอาจจะมีความกดดันด้วยนะครับวันนี้จากปัญหาแคมป์ของพวกเขาก็เลยเป็นสองปัจจัยที่ส่งเสริมกันทำให้วันนี้ยังคงจะเรียกฟอร์มเก่งกลับมาไม่ได้สำหรับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับส่วนทีมชาติไทยในวันนี้นะครับต้องบอกว่าในแง่เกมรับเนี่ยก็ยังคงดูพัฒนาได้ดีอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่อิชิอิมาคุมเราก็ไม่ค่อยมีเกมไหนที่แพ้ขาดมากนักอีกเลยนะครับถ้าตัดเกมที่เจอญี่ปุ่นเนี่ยที่เป็นเกมแรกของอิชิอิวันนั้นก็พอจะเข้าใจได้อยู่นะครับที่ถือว่าลองตัวไปค่อนข้างเยอะแล้วก็ความมาตรฐานญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้นที่ค่อนข้างขาขึ้นด้วยนะครับก่อนเอเชียนคัพก็โดนไปห้าลูกวันนั้นแต่หลังจากวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติไทยเนี่ยก็เกมค่อนข้างดีมาตลอดเลยนะครับแล้วก็เสียเกมนึงเนี่ยไม่ค่อยเกินสองลูกด้วยนะครับถือว่าวันนี้เนี่ยก็ยังคงวันนั้นต่อเนื่องเลยนะครับบวกกับการเจอเกาหลีใต้เนี่ยมันก็ เกินคาดมากเลยนะครับวันนี้เนี่ยที่มาเสมอก็ถือว่าเนี่ยแหละครับเป็นประมาณนี้ไปในภาพรวมของทั้งสองทีมนะครับเรามาลงสิบเอ็ดตัวจริงกันบ้างนะครับก็วันนี้ฝั่งเกาหลีใต้กันก่อนแล้วกันนะครับเจ้าบ้านวันนี้เนี่ยถ้าให้เลือกคนที่โอเคเนี่ยผมว่ายังเป็น ซอนฮึงมินเหมือนเดิมนะครับที่ ถือว่ายังคงเป็นคนเล่นแบกทีมเหมือนเดิมตามสไตล์เหมือนยุคคลินส์มันเลยนะครับที่นึกอะไรไม่ออกบอกซอนฮึงมินนะครับจะรับเหมาเป็นตัวศูนย์กลางเกมรุกอะไรแบบเนี้ยเลยนะครับซึ่งวันนี้นะก็ยังผลงานส่วนตัวโอเคนะครับมีหนึ่งประตูแล้วก็การเล่นร่วมกับเพื่อนเนี่ยดูจะเป็นศูนย์กลางที่ดีเลยนะครับแต่พอเล่นไปเล่นมาเนี่ยก็จะบอกว่า ไทยก็เกมรับค่อนข้างพัฒนาขึ้นจากยุคอิชิอินะครับการที่จะเล่นความสามารถเฉพาะตัวอย่างเดียวก็ไปไม่รอดนะครับแม้จะส่งคังอินมาช่วยในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับแต่ก็อย่างว่ามันบวกกับความกดดันเวลาที่เหลือน้อยลงไปอะไรแบบนี้ส่งเสริมกันนะครับทำให้ก็ สร้างสรรค์อะไรเพิ่มเติมมาไม่ได้สำหรับสำรองที่ลงมาของเกาหลีใต้วันนี้นะครับส่วนเกมรับอะไรวันนี้ก็ผมมองว่าตามมาตรฐานได้ระดับหนึ่งนะครับส่วนลูกที่เสียเนี่ยก็ต้องบอกว่าสมาธิเขาเนี่ยก็มีส่วนนิดนึงจริงๆนะครับที่ทำให้ลูกขลุกขลิกแบบนั้นไทยยิงมาได้นะครับก็อาจจะไม่ใช่วันที่ เนียบตลอดลอกฝั่งไปนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ไปนะครับถ้าพูดออกมาเป็นภาพรวมทีละคนของเกาหลีใต้วันนี้อาจจะ ดู drop กว่ามาตรฐานตัวเองสักนิดนึงอะไรแบบนี้นะครับเพราะว่ามันผลออกมาเสมอแต่ถ้าว่าถึงโดยรวมฟอร์มเนี่ยก็ต้องเป็นซอนฮึงมินแล้วก็ มินแจนะที่ถือว่าโอเคอยู่นะครับค่อนข้างที่จะตามมาตรฐานได้ดีสองคนเหมือนเดิมส่วนทางฝั่งทีมชาติไทยกันบ้างนะครับวันนี้ก็ ถ้าให้เลือกคนที่ค่อนข้างที่จะเป็น จุดเด่นเลยในมุมมองผมนะครับผมให้ที่ปฏิวัติคำใหม่นะครับประตูแน่นอนเพราะว่าจัดไปเนี่ย ผมว่าเซฟทั้งครึ่งแรกแล้วก็ครึ่งหลังเลยนะครับรวมๆแล้วก็จัดไปห้าเซฟได้นะครับที่สำคัญสำคัญทั้งหมดก็ยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับหลังจากแย่งมือหนึ่งมาได้ในเอเชียนคัพแล้วก็ยึดยาวเลยนะครับวันนี้เนี่ยอาจจะมีจังหวะที่เหมือนกับเสียวๆหน่อยนะครับที่วังอินบอมเนี่ยปั่นแล้วก็รับกระชอกไปลูกหนึ่งแต่นอกจากนั้นแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญกับทีมมากเลยนะครับเกมรับเนี่ยเซฟช่วยไว้หลายครั้งก็เป็นประมาณนี้ไปนะครับ ส่วนเรามาลงกันที่ เป็นแดนๆดีกว่านะครับก็เกมรับวันนี้นะครับถือว่าจะ มีช่วงเวลาดีเป็นช่วงช่วงไปนะครับแต่ก็ยังแสดงให้เห็นถึงความแกว่งนะครับทั้งสี่คนเลยก็ว่าได้อย่างพรรษาสุพรรณนะครับ ก็ถือว่าจะดีเป็น จังหวะที่แบบสมมติเปิดเข้ามาอะไรเงี้ยก็จะดีเป็นจังหวะจังหวะไปนะครับแต่พอจังหวะไหนที่โดนโหมเนี่ยก็จะแกว่งทั้งคู่เลยอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับที่วันนี้เนี่ยยังคงเชฟได้อยู่แล้วก็เสียไปเพียงแค่ลูกเดียวก็ยังถือว่าโอเคแต่ก็ยังไม่ได้แสดงความเนียบทั้งหมดให้เห็นในวันนี้นะครับส่วนธีราทรเนี่ยถือว่า ก็ ถือว่า โดนเผาในเกมไปพอสมควรนะครับอย่างที่บอกไปในช่วงท้ายๆครึ่งแต่ก็อย่างว่า passion อะไรของเขายังมีเยอะเหมือนเดิมนะครับสำหรับโขมธีราทรวันนี้ก็ต้องตามกันต่อนะครับว่าเกมหน้าที่จะเจอกับ เกาหลีใต้เนี่ยในบ้านของเราเนี่ยเขาจะไหวไหมนะครับตามอาการบาดเจ็บตรงนี้ต่อถ้าไม่ไหวเนี่ยคิดว่าศุภณัฏฐ์ลงมาเล่นเกมหน้าน่าจะเป็นแบ็คขวาแล้วก็มิเกลสันน่าจะมาซ้ายตรงนี้นะครับส่วนถ้าพูดถึงเกมรับเนี่ยให้ดีสุดคนหนึ่งผมให้เป็นมิเกลสันเลยนะครับเพราะว่าเทียบแล้วเนี่ย เกมเกาหลีใต้ที่หลุดมาวันนี้นะผมให้มา ทางธีราทรเนี่ยค่อนข้างเยอะกว่านะครับแต่ทางมิเกลสันเนี่ยค่อนข้างที่จะรับมือได้ค่อนข้างอยู่แล้วก็นอกจากเกมรับที่ค่อนข้างโอเคแล้วเนี่ยการเติมเกมของมิเกลสันเนี่ยก็ค่อนข้างเด่นกว่าฝั่งธีราทรวันนี้ด้วยนะครับก็เลยให้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเหนือกว่าในหลังสี่คนนี้ไปนิดหนึ่งแล้วกันนะครับคนอื่นเนี่ยยังแสดงให้เห็นถึงความแกว่งอะไรเงี้ยนะในเกมวันนี้ไปนะครับ ก็ตามคลาสของเขาเลยที่เล่นแบบโอบิโอเนเซ่นะครับเอามาช่วยตรงนี้ได้ดีมากๆครับไทยในวันนี้นะครับ ส่วนกองกลางกันบ้างนะครับก็เป็นวันที่ไม่ค่อยดีก็ได้นะครับเพราะว่าเจอคุณภาพสูงแบบเกาหลีใต้วีระเทพพีระดลแล้วก็ชนาธิปถือว่าช่วงที่ดีเนี่ยคือสิบห้านาทีแรกนะครับช่วงนั้นเนี่ยถือว่าตัดได้แล้วก็ขึ้นเกมได้ดีอยู่แต่พอเล่นไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะดาวลงมาเรื่อยๆนะครับแบบถอยหลังลงมาเรื่อยๆเลยทั้งสามคนนะครับก็เป็นว่า ถือว่าเป็นเน้นเกมรับส่วนใหญ่แล้วเล่นไปเล่นมาเนี่ยถือว่าขึ้นเกมไม่ค่อยได้ด้วยก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องปรับต่อไปนะครับในแดนกลางถ้าแบบว่า แบบถ้าโดนอย่างเงี้ยต่อไปในทุกเกมน่าจะเหนื่อยนะครับแต่การเจอเกาหลีใต้เข้าใจได้นะครับเป็นเน้นเกมรับกันวันนี้แต่ก็ถือว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นรองไปนะครับในแดนกลางของเราในวันนี้ส่วนในแผงเกมรุกนะครับถือว่าก็มีแค่สิบห้าทีแรกที่ดูโอเคนะครับแต่ถ้ามาว่ากันถึงรายคนเนี่ยก็ จะ เชื่อมกันไม่ค่อยติดสักเท่าไหร่ก็ว่าได้นะครับอย่างเจริญศักดิ์เนี่ยยังดูจะค่อนข้างที่จะตื่นๆอยู่อะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าจะมีหลายๆจังหวะนะครับที่จ่ายไม่ตรงเพื่อนบ้างอะไรแบบนี้นะครับก็เนี่ยนะครับเป็นจุดที่ได้เป็นประสบการณ์ของเจริญศักดิ์ไปนะครับก็ต้องปรับกันต่อไปโนอิชิเชื่อใจนะครับแบบเป็นลูกน้องเก่าอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็อาจจะเป็นแพลนที่วางมาใช้มาบทก่อนในตอนแรกแล้วก็ศุภณัฏฐ์ลงมาช่วงหลังในวันนี้ก็ได้นะครับแต่ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับไปลงเกมวันนี้ไปถือว่าผลไม่เสียด้วยก็ได้ประสบการณ์ไปส่วนศุภโชค วันนี้ก็ค่อนข้างเงียบนะครับบอลไม่ค่อยถึงเท่าไหร่ชนาธิปเช่นกันศุภชัยก็หลายๆจังหวะเชื่อมกับเพื่อนไม่ค่อยดีเรียกว่า หลายๆคนในเกมรุกวันนี้นะครับมันก็เชื่อมกันยากนะครับการเล่นร่วมกันเนี่ยค่อนข้างมีน้อยเลยแล้วก็บอลไม่ค่อยถึงด้วยพอเอฟเฟกต์จากแดนกลางมาก่อนแล้วนะครับที่มันขึ้นเกมไม่ได้ก็ทำให้เกมแดนหน้าเนี่ยถือว่าด้อยลงไปด้วยแต่ก็เป็นอะไรที่เข้าใจได้นะครับวันนี้เพราะว่ามันก็เล่นเกมรับกันซะเยอะนะครับก็ขอชื่นชมหัวจิตหัวใจในการเล่นเกมรับวันนี้ไปแล้วกันนะครับแล้วก็ขอเสริมด้วยตรงศุภโชคเนี่ยก็ครึ่งแรกเนี่ยพอเกมรุกเนี่ยมันทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับครึ่งหลังเนี่ยถือว่าลงมาช่วยซ้อนธีราทรตอนคังอินนะ โดน เริ่มจะเล่นงานธีราทรได้ดีเลยนะครับศุภโชคเนี่ยพอเห็นตรงนี้ปุ๊บลงมาช่วยได้ค่อนข้างบ่อยเลยในครึ่งหลังก็เป็นเรื่องที่ดีไปนะครับที่ถือว่าระเบียบเกมรับเนี่ยทำงานได้ดีมากๆเลยของทีมชาติไทยในวันนี้นะครับส่วนสำรองที่ลงมานะครับศุภณัฏฐ์เนี่ยก็เป็นพระเอกของงานอย่างไม่ต้องสืบนะครับที่ลงมาแล้วก็ super sub ตรงนี้ผมให้เครดิตอิชิอิเลยนะครับค่อนข้างเยอะเลยเพราะว่า ลงมาเนี่ย ถูกจังหวะเลยนะครับลงมาแล้วยิงเลยแล้วก็สิ่งสำคัญวันนี้นอกจากยิงเนี่ยอาจจะไม่ได้สร้างสรรค์เกมรุกอะไรมากนะครับแต่เกมรับเนี่ยช่วยมิเกลสันได้เยอะมากๆนะครับลงมาซ้อนเนี่ย ถือว่าออกจอในหลายๆจังหวะหลายๆครั้งเลยนะครับผมค่อนข้างจะโอเคกับจุดนี้มากๆเลยนะครับส่วนทางศุภนันท์กับสารัชลงมาเนี่ยก็เป็นพละกำลังในช่วงท้ายไปก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเช่นกันก็ถือว่าวันนี้การได้เสมอหนึ่งแต้มทีมชาติไทยไปเป็นสิ่งที่ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับเรามาดูในสถานการณ์ตารางตารางคะแนนนะครับประกอบทิ้งท้ายกันไปดีกว่าก็ถือว่าวันนี้เนี่ยณ real time ที่ผมอัดคลิปอยู่นะครับถือว่าจีนเนี่ยหมดครึ่งแรกแล้วก็นำสิงคโปร์อยู่ สองศูนย์ นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยถ้าจบแบบนี้นะครับจะมีที่หกคะแนนลูกได้เสียเนี่ยบวกศูนย์แล้วก็เตะสามนัดเท่าเราจะแซงเราไปที่สองคะแนนนะครับแต่ต้องอย่าลืมว่าทีมชาติจีนเนี่ยก็ไปแพ้เกาหลีมาในเกมแรกนะครับแต่เราเนี่ยมาเสมอมาได้หนึ่งเกมเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญเลยนะครับตอนนี้ไทยตามมีสี่คะแนนตามสองคะแนนถือว่า เป้าหมายเราเนี่ยเกมหน้าเนี่ยที่จะเจอกับเกาหลีใต้ในบ้านถ้าจะให้ดีคือเก็บเสมอให้ได้อีกเกมนึงจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับแต่ก็ด้วยความเป็นเจ้าบ้านอะไรเงี้ยอาจเราจะคึกไปหรือเปล่าหรือว่าอาจจะโดนความพ่ายแพ้จากเกาหลีใต้ที่เขาไม่น่าจะยอมแพ้ง่ายๆอะไรแบบนี้นะครับอาจจะเป็นแง่นั้นก็ได้ในมุมของผมนะครับสิ่งที่เราควรจะทำให้ได้ซะมากกว่าเนี่ยผมคิดว่าการที่เราบุกไปเยือนจีนน่ะเราควรจะเก็บสามแต้มให้ได้นะครับในเกมนัดนั้นเราจะตัดปัญหาเรื่องที่จะไปวัดกับใครเลยนะครับเพราะว่าสิงคโปร์เนี่ยน่าจะเป็นทีมที่ค่อนข้างแจกแน่นอนแล้วนะครับหลังจากผ่านมา หลายนัดเลยตรงเนี้ย เราก็ ถือว่าเกมกับจีนที่จะไปเยือนเนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากนะครับถ้าเรามองข้ามช็อตไปเลยนะครับการเจอกับเกาหลีเนี่ยเราเป็นยังไงเกมหน้าก็ค่อยว่ากันนะครับ ถือว่าเกมวันนี้เรามาได้ตามเป้าแล้วนะครับจากสองเกมนี้เนี่ยที่เจอไปเยือนแล้วก็เกมในบ้านเนี่ยตอนแรกเราตั้งเป้าว่าหนึ่งคะแนนจากในบ้านเรานะครับแต่เราดันไปได้จากบ้านเขามาเลยถือว่าโอเคนะครับตามเป้าเกมหน้าจะเป็นยังไงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ออกได้ทุกหน้าแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยถือว่าเกินเป้าละตอนนี้ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับหลังเกมเดี๋ยวน่าจะมีกันต่อแน่นอนนะครับสำหรับไทยเจอเกาหลีที่ราชมังนะครับก็รอติดตามชมกันได้ต่อไปนะครับก็สำหรับการคุยหลังเกมคู่นี้วันนี้เป็นประมาณนี้ไปนะครับขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องกาบาบอลในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่สวัสดีครับ